สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ บรรยากาศ ทุ่งนาบ้านเรา นี่จะแกงปลาครับพี่น้อง ปลาที่ส่งได้เมื่อคืน นี่ ได้อยู่4 5 6 ตัว ฝนไม่ตกแต่ส่องปลาได้ครับพี่น้อง ส่องตามทุ่งนา นี่เราจะทำการลวกปลาครับ มันดับคาวก่อน มันอันนี้มันเยอะ ปึ๊บ ลวก สักแป๊บหนึ่ง ล้างคาว ปึ๊บ ปึ๊บ ช่วงที่รอก็ มาดูตามเครื่องกันครับ ตามเครื่องครับนี่ ตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริก ข่ากระชายครับพี่น้อง เครื่องนี่ใบมะกรูด ตำหอมๆพี่น้อง แล้วก็กะทิ พริกแกงครับพี่น้องแล้วก็นี่ ปลาแดกหอมๆพี่น้อง แกงปลาใส่ ด้วย
ผักยอม
ผักขะแยงผักอีออมหอมๆ แล้วก็ใบยอ จักหน่อยแล้วก็เชื้อพลูครับ นี่ แกงปลากินข้าวแรงกันครับ ได้พอดีเราก็ตักออกมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง ช่วยในการดับคาว นี่ปลาจะคาวมากเลยครับพี่น้อง โอ้ ชง เนี่ย เดินส่องตาม ทุ่งนาเมื่อคืนครับพี่น้อง ปลายังอยู่อีกเยอะเลยครับแต่เมื่อคืนพอดีผมไม่มีฉมวกก็เลยได้แค่นี้ ถือว่าเยอะอยู่ครับ ได้อยู่ประมาณ2 โล 2 โลกว่า เผลอๆ3 โลนั่นแหละ นี่ ผลงานเมื่อคืนฝนไม่ตกก็ได้ปลาพี่น้อง นี่เครื่องที่ตำกับ พริกแกงครับ เอาลงไปคั่วกันเลยให้หอมหอม
พริกแกงมันโบก
เดี๋ยว
นี่จะเป็นอะไร
เอาตัดกะทิหน่อย หอมครับพี่น้อง จวดที่ลงไป หอมหอมพี่น้อง พึบ หอมคักพี่น้อง ปึ๊บ หอมหอมพี่น้อง เดือดแล้ว ใส่ตอนปลาลงไปเลยพี่น้อง ปึ๊บ
เบิ่มบ่อยๆนะ เบิ่มยุ่ง
บึ๊บ
เก็บเรียบมาก่อน
บึ๊บ
ที่ติดกับจะบัง
ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปครับพี่น้อง
บิด
ปลาหมอก็มี
กูได้จองติดลบเลย เริ่มมาจองลบเลย ลาเขาบิด รถขึ้นลุยลง บัก
อึ๊บ หอมหอมพี่น้อง ปิดฝาเพราะ รอสุก ปึ๊บ นี่ขาดไม่ได้ปลาแดกหอมหอมพี่น้อง นี่ สุดยอดเลยน้ำปลาแดก กะปะเหาะ ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลยผงนัวใส่เยอะอร่อยเยอะเขาว่างั้น
ก็เอ๋เขาเบอร์หรือแต่เตา
หมดพอดี พี่น้องหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวหยอดน้ำปลาจักหน่อยพี่น้องเพื่อความนัว หอมครับพี่น้อง ด้วยเกลืออีกจักหน่อยพี่น้อง ลงไป นี่ ปิดฝาไว้ก็ สุกได้ที่แล้วครับใส่ใบยอลงไปเลยพี่น้อง อันเด้อครับต้มปลาแกงปลา หอมหอม เฮ้ยจังไรแน่ชิมเบิงแน่พี่น้อง อุ้ยคือสิแซ่บพี่น้อง แซ่บ ใส่ผักแขยงหรือใบออมลงไปพี่น้อง
ยิบรัวจับ
หอมหอม
ไม่น่าจะ
นี่ครับพี่น้อง แกงปลาครับพี่น้อง
ถ้ามาเงียนเอา
โอ้โห
เบอร์บุ้มโอยเลยแต่ไอ้ทำไอ้เบอร์โหยิงหนูเบอร์
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
นี่
แกงปลาหอมหอม
ตั้งอ่ะ
รสชาติแซ่บๆ
มุกเอ้ย โอ้เสียบเจ็บจะรับเนาะ
ปลาฮ้อนๆพี่น้อง สุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องแกงปลา ร้อนๆสุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับฮ้อนๆแกงปลาฮ้อนๆพี่น้อง หอมๆพี่น้องอยู่นาคือเก่า พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง